สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กนะคะ วิวภูเขา พิกัดที่ดินแปลงนี้จะอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ขนาดที่เจ้าของขายนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวานะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ราคานี้เจ้าของรวมค่าโอนค่าภาษีไว้ให้นะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีความพิเศษก็คือติดทางหลวงท้องถิ่นนะคะ เส้นวังลีเนาะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ตัวหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะติดกับตัวถนนสาธารณะ ถนนสาธารณะตรงนี้เป็นถนนหินคุกกว้าง ห้า เมตรนะคะ ยาวไป ประมาณสัก สามสิบ เมตรอะค่ะ ก็จะเจอถนนทางหลวงท้องถิ่นหรือว่าทางหลวงชนบทนะคะ ด้านเนี้ย ตรงแปลงของเรานะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านเนาะ ขวามือเนี่ยแหละค่ะ จะมีเพื่อนบ้าน นะคะ แล้วก็ ริมฝั่งนู้นก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านปลูกค่อนข้างหลายหลังเลยนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้ามาประปามีนะคะ ประปาหมู่บ้าน แล้วก็มีน้ำดิบที่ปล่อยมาจากอ่างด้วยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นวิวภูเขาค่อนข้างสวยงามเลยเนาะ แล้วก็ที่ดินของเราเนี่ยหันหน้าออกถนนดำหรือถนนลาดยางเนี่ยเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะจ๊ะ ตัวที่ดินนะคะ ก็จะเป็นที่ดินถมแล้วเนาะ ด้านเนี้ย หน้ากว้างที่ดินของเรานะคะ ด้านเนี้ยกว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร แนวยาวด้านนี้ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น สามสิบเอ็ด เมตรเนาะ ขนาดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ วิวเขาค่อนข้างสวยนะคะ ที่ดินมันจะเป็นที่ดินโล่งๆนะคะ เนี่ยอยู่ในแปลงที่ดินนะคะ เทควิวค่อนข้างสวยเลย เพื่อนบ้านก็ติดไฟไว้กลางคืนนี่ตรงนี้จะสวย แล้วก็เจ้าของเขาทำรั้วเกาไทรเกาหลีไว้ให้นะคะ ด้านเนี้ย เป็นไทรเกาหลีให้ เหมาะมากเลย ถ้าใครอยากมีพื้นที่ที่ไว้ปลูกบ้านนะคะ พื้นที่เล็กๆนะคะ ดูแลง่ายๆ ตรงนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย เจ้าของก็สามารถต่อรองได้เนาะ ใครอยากมาคุยราคาก็มาคุยกับเจ้าของได้เลยเนาะ ข้างๆก็เขาก็มีรั้วลวดหนามไว้ให้เนาะ บรรยากาศค่อนข้างดีค่ะ ลูกค้าจะมาดูลูกค้าตั้ง จี พี เอส มาเลย บ้านไร่ปอนหวาน บ้านไร่ปอนหวานกาแฟอร่อยนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลย ตรงนี้นะคะ ลูกค้าถ้าวัดระยะจากบ้านไร่ปอนหวานเนี่ยห่างกันแค่หนึ่งกิโลเอง หรือถ้าจะวัด ระยะจากอ่างเก็บน้ำห้วยปื้อ หรืออ่างเก็บน้ำไทรทองก็สองกิโล โรงพยาบาลนครนายก หรือว่าตัวเมืองนครนายกนะคะ สิบสองกิโล วัดหลวงพ่อปากแดง สิบสาม กิโลนะคะ แล้วก็ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ เก้าสิบสอง กิโลนะคะ ตอนนี้เดินทางก็ประมาณสักเกือบเกือบสองชั่วโมงเนาะ ก็จะถึงที่ดินของเราไปเช้าเย็นกลับได้เลยนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ ถ้าใครสายปั่นจักรยานนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะเพราะว่าส่วนใหญ่คนชอบปั่นจักรยานแถวแถวอ่างเก็บน้ำห้วยปือเนาะ ด้านหลังเพื่อนบ้านเขาก็ด้านเนี้ยค่ะ เขาก็ทำสวนทุเรียนสวนผลไม้นะคะ วิวเขา เขาตรงนู้นจะเป็นเขาที่โรงเรียนนายร้อยจปรเนาะ หากลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะสูงจากระดับน้ำทะเล สามสิบแปด เมตรนะคะ ถ้าใครมองว่ามันเล็กไปนะคะ ไม่พอนะคะ ถ้าสนใจแปลงติดถนนนะคะ สามารถสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ หากอยากได้แปลงติดถนนด้วย ถ้าลูกค้าได้แปลงติดถนนด้วยก็ ตรงเนี้ยจะเป็นโซนของเราเลยก็จะสวยเลยนะคะ แปลงติดถนนก็ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ราคามาคุยกันนะคะ อันนี้ให้ดู นี่เขาเดินท่อประปาไว้ให้เนาะ ไฟฟ้าข้างหน้าเห็นแล้วเนาะหากลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะ เหล่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ